สวัสดีครับกำลังอบรม social media เพื่อการประชาสัมพันธ์ให้กับสำนักการแพทย์กทมนะครับมาจากหลายโรงพยาบาลจากทั่วกรุงเทพนะฮะประมาณ8แห่งแต่ว่าจำนวนคนนี้50คนแน่นอนนะ เราลองไปดูว่าเขาทำประชาสัมพันธ์ผ่าน social media กับผู้สื่อข่าวไงครับ นี่จากที่ไหนนะครับโรงพยาบาลลาดกระบังนะฮะลาดกระบัง
ลาดกระบัง กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับกำลังพิมพ์
มีความรู้ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะ
ทำให้มั่นใจในการเป็น PR ค่ะ
ครับ เป็นคุณอาจารย์หมอนะครับจากโรงพยาบาลตากสินนะครับ นี่ก็เป็นจากโรงพยาบาลลาดกระบังนะครับมันกำลังพิมพ์อะไรอยู่คะ ส่งจสร้อยดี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 เอาดีดีถูกต้องฮะ มีเว็บไหมคะมีเว็บก็ใส่เว็บไปด้วย จำเว็บไม่ได้ งั้นเดี๋ยวจะสอนสร้างแฟนเพจ ครีเอทีฟกันใหญ่นี่ส่งไปไหนครับ Daily New เยี่ยม ไหนคะจสร้อย โอเค ส่งไปจสร้อยไหมครับเยี่ยม นี่ส่งจากมือถือเลย บนเว็บมันไม่ทันใจ หลวงพ่อทวีศักดิ์เอ้ยดีถูกต้องถูกต้องครับ
ท่านผู้อบรมท่านใดที่ทวิตข่าวเสร็จแล้วเนี่ยออกไปพักเบรกก่อนได้นะครับ มีเบรกกับกาแฟให้กินด้านนอกนะครับ
นี่ก็จากมือถือเลยครับเยี่ยมเลยจากโรงพยาบาลไหนคะเนี่ย ตากสิน ครับ นี่กลุ่มไหนครับข้างหลังนี้ เดี๋ยวบ่ายสามเราคุยขโมงเนาะ ไปช่อง9เดี๋ยวบ่ายสาม โอ้เยี่ยมสุเลสิก